สวัสดีค่ะ พบกับ SP Family พรพร คลิปนี้มากับเมนู หมูสับต้มผักกาดดองค่ะ นี่มาดูวัตถุดิบที่จะต้องใช้นะคะ มีหมูค่ะ หมูสับ สามเกลอ พริกซอยกับมะนาว ผักกาดดองค่ะ วันนี้ก็ง่ายๆใช้ผักกาดดองเป็นซองแบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลา เป็นซอสปรุงรส ซุปก้อน แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็มีน้ำ ก็ประมาณนี้ค่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะ เริ่มจากหมักหมูกันก่อนค่ะ เอาสามเกลอที่เราตำรวมกันนะคะ พริกไทย กระเทียม แล้วก็รากผักชีค่ะ ประมาณนี้ลงไปในหมู ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเหลืองประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันกับเนื้อหมูค่ะ ได้ประมาณนี้พักไว้ก่อนค่ะ เรามาต้มน้ำกันนะคะ เปิดฝาหม้อเปิดไฟ เอาน้ำใส่ลงไปค่ะ ปริมาณก็กะดูปริมาณของหมูกับผักกาดดองที่เราจะใช้นะคะ ใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ ปิดฝารอหม้อ รอน้ำเดือดนะคะ นี่น้ำในหม้อเริ่มร้อนแล้วค่ะรอน้ำเดือดก่อนนะคะ ค่อยใส่หมู นี่ค่ะ น้ำเดือดจัดๆแบบนี้ เราก็เอาหมูที่เราหมักไว้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นค่ะ ใช้ช้อนตักเพื่อทำเป็นก้อนเป็นชิ้นนะคะ นี่ง่ายๆก็ช้อนสองคันค่ะ เราไม่ต้องปั้นให้มือเลอะค่ะ ประมาณนี้ มีฟองแล้วก็ตักฟองออกค่ะ เพื่อให้น้ำซุปน้ำต้มของเราใสน่ากิน พอหมูเกือบสุกแล้วก็ ผักกาดดองที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปค่ะ เอาเฉพาะเนื้อของผักกาดดองนะคะ เสร็จแล้วก็กดๆให้ลงไป ในน้ำซุปนะคะ พอเดือดแล้วก็ชิมรสชาติค่ะ เติมรสชาติปรุงรสด้วยซอสฝาเหลืองเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้น้ำซุปกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่พริก ที่เราซอยไว้นะคะ อันนี้เป็นพริกจินดาเขียว แดงเพื่อความสวยงาม เพิ่มรสชาติ ไม่เผ็ดมากก็ ประมาณนี้ ปรุงรสด้วย มะนาวเล็กน้อยค่ะ เพิ่มรสชาติให้กับต้ม หมูสับต้มผักกาดดองค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ชิมรสชาติดูอีกทีค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ